ชาติ
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญนะคะ ราคามันแพงไหมอ่ะ
ไม่แพงเลย ไม่แพงเลย
ค่ะ
แต่พี่ปิ่มจะขออนุญาตบอกนิดนึงนะข้อแตกต่าง ข้อแตกต่าง
ค่ะ
ข้อแตกต่างระหว่างเอ่อ
อันนี้กับอันอื่น
Sye S กับอันอื่น
ค่ะ
ที่ที่คุณผู้ชมอาจจะรู้เคยรู้จักมาก่อนเนี่ยนะหนึ่งซองเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ประกอบด้วย Sye S มี สามพัน มิลลิกรัม
ค่ะ
สามพัน มิลลิกรัม เทียบเท่ากับคุณผู้ชมไปทานของอันอื่นเนี่ยนะสักหกเม็ดเลยหกเม็ด
โอ้โหพูดง่ายๆว่าอันนี้เข้มข้นมาก
ใช่ ทานอันอื่นเนี่ยหกเม็ดถึงจะได้เท่ากับ
อ
สามพันมิลลิกรัมหนึ่งซอง
ื ม กว่า เอ่อยี่ห้ออื่นทานเป็นเม็ดกว่าจะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเนอะอันนี้มาเป็นผงคือทานปุ๊บคือเข้าอย่างรวดเร็ว
ถูกต้อง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะเท่ากับทานยี่ห้ออื่นหกเม็ดกว่าจะได้ผลเทียบเท่ามีประสิทธิภาพเท่ากันแต่อันนี้ง่ายนะหนึ่งซองเนาะแค่วันละหนึ่งซองเท่านั้นเหรอคะ
ถูกต้อง ใช่ ใช่ค่ะ
เฮ้ยชีวิตง่ายมากอ่ะ
แล้วจะบอกเมื่อกี้น้องน้องน้องแนทถามว่าแพงไหมเหรอคะ
ค่ะแพงไหมอ่ะ
แพคุณผู้ชมว่ามันแพงไหมอะคะ ของดีแบบนี้
ถ้ามันทำให้เราหุ่นดีจริง
อ่า มันแพงไหมอะคะ
มันก็คุ้มเนาะ
ไม่แพงค่ะ
ค่ะ
ของดีแล้วก็ไม่แพง แล้วก็น้องเชียร์เขาแบบว่าใจดี คนสวยใจบุญอะไรอย่างนี้นะคะก็ราคาก็จะไม่ได้แพงเลย
ค่ะ น่าค่ะ
S นะคะชาเม่ S ของเรานะคะ ตอนนี้นอกจากทำให้รูปร่างสวย perfect แล้วนี่มีน้องใหม่ด้วยค่ะ น้องมาช่วยด้วยนะคะวีคอนั่นเองทานคู่กันแจ่มมากๆเลยค่ะ อย่าลืมติดต่อแล้วก็สอบถามรายละเอียดได้กับตัวแทนชาเม่แล้วก็ชาเม่ไทยแลนด์นะคะ
สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ โทรเลย ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ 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 ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู
sye s ทู ยู ดอท คอม